นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ จรัถภิกขเวจาริกัง พหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะ โลกานุกัมปายะ ติ ขอถวายความเคารพ แก่ท่านพระครูสุวรรณเมธาภรณ์ผู้เป็นประธานสงฆ์ พระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกทุกรูปด้วยความเคารพ ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมพุทธบริษัท พี่น้องชาวพุทธ ผู้ใจบุญสุนทรทานทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ อาตมาภาพในนามตัวแทนของคณะสงฆ์หมู่ใหญ่จะได้มาแสดงชี้แจง ปรารภเหตุวันพิเศษในวันอาสาฬหบูชาในวันนี้ ซึ่งเป็นวันพระใหญ่ที่น้องชาวพุทธรู้จักดี ไม่ต้องประกาศทางวิทยุไม่ต้องประกาศทางโทรทัศน์ไม่ต้องประกาศทางหนังสือพิมพ์ แต่พวกเราในฐานะที่เป็นชาวพุทธเรารู้กันด้วยจิตด้วยใจว่าวันนี้เป็นวันสำคัญ ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ให้พวกเราสำนึกรำลึกถึงเมื่ออดีต ครั้งก่อนนู้นว่า ถ้าไม่มีวันนี้แล้วพวกเราจะมีโอกาสมานั่งอยู่ณสถานที่ตรงนี้ไหม ไม่มี เพราะว่าวันนี้เป็นวันสิบห้าค่ำวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนแปด ซึ่งเป็นวันที่มีครบทั้งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ อยู่ด้วยกัน วันนี้ในอดีตจึงเป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบทั้งสามดวง แก้วสามประการเกิดขึ้นในวันเพ็ญเดือนแปด เพราะฉะนั้นวันนี้เราในฐานะที่เป็นชาวพุทธบริษัทผู้ใจบุญ ก็เลยมาน้อมรำลึกถึงบุญคุณของพระพุทธเจ้าซึ่งได้ กระทำไว้ให้แก่พวกเราทั้งหลาย ในวันนี้ วันนี้พี่น้องชาวพุทธรู้สึกว่าจะตื่นเต้นดีใจใจบุญเป็นที่สุดเพราะว่าทุกสถานที่ทุกแห่ง ทั่วทั้งภูมิภาคทั่วทั้งประเทศ ทั่วทั้งโลก ในวันนี้ก็จะมีการทำบุญสุนทรทานในวันอาสาฬหบูชาหรือเรียกกันว่าวันเพ็ญเดือนแปด ดังนั้น ทางคณะรัฐบาลตลอดทั้งหน่วยงานรัฐวิสาหกิจก็จะมีการหยุดชดเชยในวันถัดไป ปีนี้ มีการเฉลิมฉลองมีการแห่เทียนพรรษาทุกๆจังหวัด ทุกๆจังหวัดในประเทศไทย โดยเฉพาะพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นต้นตำรับของตำนานเทียนตำนานธรรม ได้ ทำเทียนมาเป็นเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบสามปีในปีนี้ เพราะฉะนั้นอุบลราชธานีจึงส่งเสริมสนับสนุนการแห่เทียนพรรษาเรียกว่าเทศกาลจากเทศกาลเข้าไปสู่ระบบ ที่เรียกว่าพลังทางเศรษฐกิจหรือเราเรียกกันว่าซอฟต์พาวเวอร์จาก festival เข้าสู่ไปสู่ไปไปสู่ซอฟต์พาวเวอร์คือ เทศกาลงานวันอาสาฬหบูชานี่วันเทียน แล้วก็เข้าไปสู่เศรษฐกิจทางวัฒนธรรม อำนาจทางวัฒนธรรมซึ่งกำลังโด่งดังอยู่ในตอนนี้ประเทศไทย ได้ผลักดันเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นะเอาสงกรานต์เข้าไปสู่ระบบวัฒนธรรมทางของโลกโลกยอมรับว่า สงกรานต์ของประเทศไทยนั้นได้ไปสู่วัฒนธรรมโลกแล้วต่อไปนี้ยังเหลืออยู่อีกหลายอย่าง โดยเฉพาะ ปีนี้เอกอัครราชทูตอเมริกาญาติโยม ได้ไปไหนไปที่จังหวัดอุบล ไปไหนไปทำไมไปดูเขาทำเทียนเอ๊ะเขาทำเทียนนี้เขาทำอย่างไร อุบลราชธานีเป็นหนึ่งในเทียนที่มีชื่อเสียงโด่งดังแม้แต่ทุกวันนี้จังหวัดอื่นเขาก็ทำเหมือนกันแต่ก็ยังถือว่าอุบลราชธานีเป็นลำดับต้นๆเป็นจังหวัดแรก เอกอัครราชทูตอเมริกาหรือเอกอัครราชทูตสหรัฐนั้นไปดูต้นเทียนไปดูเขาทำเขาแกะสลักต้นเทียนทุกหมู่บ้านทุกตำบล มีช่างแกะสลักต้นเทียน อยู่ที่เมืองอุบลราชธานีราชธานีเพราะฉะนั้นเมืองอุบลจึงเป็นเมืองเทียนจึงเป็นเมืองธรรม อุบลราชธานีเป็นมีเป็นเมืองนักปราชญ์ญาติโยม หลวงปู่ เสา หลวงปู่มั่นหลวงพ่อชา เกิดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานี อุบลราชธานีมีเจ้าพระคุณสมเด็จตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมากมายก่ายกอง เมืองแม่น้ำสองสี มีปลาแซบหลายหาดทรายแก่งหินถิ่นไทยนักปราชญ์ ทวยราชไฟธรรมงามล้ำเทียนพรรษา นี่คือคำขวัญของจังหวัดอุบลราชธานีจากนั้น ยังไม่พอยังมีจังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งคือจังหวัดสุรินทร์ที่มีการ ตักบาตรบนหลังช้างเคยเห็นไหม มีหนึ่งเดียวเหมือนกันในโลกนี้คือสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงามประคำสวย ร่ำรวยปราสาทผักกาดหอมงามพร้อมวัฒนธรรม เลิศล้ำศิลปะมวยไทยนี่คำขวัญของจังหวัดสุรินทร์มีหนึ่งเดียวในโลกที่ตักบาตรบนหลังช้างนั่นแหละคือความงดงามทางวัฒนธรรมความงดงามทางประเพณีของพวกเราชาวไทยเพราะฉะนั้นเราทั้งหมดอยู่ณสถานที่ตรงนี้จงภาคภูมิใจว่า เราได้เกิดมาบนแผ่นดินไทย เราได้เกิดมาบนแผ่นดินธรรมในประเทศไทยนี้เราเป็นส่วนหนึ่งของพุทธบริษัททั้งสี่ที่ช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เราได้อะไรจากวันอาสาฬหบูชา หลังจากที่พระพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้ จากนั้นก็ในเพชรในวันเพ็ญเดือนหกพระพุทธเจ้าตรัสรู้ จากนั้นก็ อีกหกสิบวันพระองค์ก็เลยมาโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ที่เมืองพาราณสีปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่เมืองพาราณสีด้วยการแสดงพระธรรมเทศนาในกันนั้นชื่อว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตรชื่อกันนะ หัวข้อของธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนั้นคืออริยสัจสี่ มีอริยสัจสี่มีทุกข์มีสมุทัยมีนิโรธและมีมรรคที่พระพุทธองค์ได้แสดงที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันเมืองพาราณสี ป่านี้มีความสำคัญอย่างไร ป่านี้เป็นป่าศักดิ์สิทธิ์เป็นดินแดนที่พระราชาห้าม ห้ามคนไปล่าสัตว์เลยนะ ป่านี้มีฤาษีชาวบ้านเห็นฤาษีเหาะมา แล้วก็มาตกลงตรงป่าอิสินี่หายไปเลย เป็นที่ตกลงมาตายของพระฤาษีในสมัยนั้น พระราชาในสมัยนั้นจึงห้ามว่าใครไปล่าสัตว์ในป่าอิสิมอิสิมฤคทายวันนี้ไม่ได้มีความผิดเพราะพระองค์สงวนไว้เป็น ห้ามให้บุคคลไป ล่าสัตว์ในป่านั้นอิสิแปลว่าฤาษี ปะตนะแปลว่าเวียนมาตก มิคะแปลว่าเนื้อ ทายะแปลว่าให้ วันแปลว่าป่า ป่าที่พระราชาเว้นไว้ห้ามคนไป ล่าสัตว์นั่นแหละพระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาที่เมืองพาราณสีให้กับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าฝั่ง ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าบรรลุธรรมจากโสดาบันเป็นพระอรหันต์เรื่อยขึ้นมาเรื่อยขึ้นมาจากนั้นก็มียัสสกุลบุตร ได้ยินข่าวว่าพระพุทธเจ้าแสดงธรรมที่เมืองพาราณสีก็เลยออกมา จากปราสาทราชจากบ้านหลังใหญ่ๆโตๆมีปราสาทสามฤดูให้อยู่ คนที่พูดว่าที่นี่วุ่นวายหนอ ที่นี่วุ่นวายหนอคือยัสสกุลบุตรลูกเศรษฐีลูกชายเศรษฐีกลางคืนเขาออกมา เขาเห็น ปราสาทราชวังนั้นมันมันไม่สวยงามเลย เห็นคนนอนไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยยัสสะก็เลยออกมากลางคืน ออกมามาหาพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ารู้นี่ ยัสสะมาพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าที่นี่ไม่วุ่นวายหนอที่นี่ไม่วุ่นวายหนอเป็นวลีเด็ดเลยญาติโยมเออจากนั้นยัสสะก็เลยถวายตัวถวายตัวบวชกับพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยเพื่อนของพระยัสสะมาอีกตามมาอีกตามมาอีกเป็นทั้งหมดห้าสิบห้ารวมกับพระยัสสะรวมกับปัญจวัคคีย์อีกห้าเป็นหกสิบองค์ล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้น นั่นในวันเพ็ญเดือนแปดนั้นก็แสดงพระธรรมเทศนาจากนั้นได้พระอรหันต์ทั้งหมดหกสิบองค์ พระองค์ก็เลยบอกว่าให้พวกเธอทั้งหลายนั้นจงไป เผยแผ่ธรรม จาริกไปเพื่อเผยแผ่ธรรมคำแรกที่พระพุทธเจ้าใช้ คือคำว่าพรหมจรรย์คือธรรมวินัยนี้คือตัวหลักของศาสนาแท้ๆเริ่มต้นตั้งแต่เมืองพาราณสี หลังจากที่เทศกันแรกเสร็จ ให้พระอรหันต์ทั้งหมดหกสิบองค์ไปเผยแผ่พระศาสนา จากบ้านเล็กสู่บ้านใหญ่ จากบ้านชาวไร่ชาวนายาจกวณิพกขอทานบ้านนายช่างหูก เป็นโรคเรื้อนเป็นโรคอะไรพระพุทธเจ้าไปมาหมด แสดงธรรมแก่คนจนแสดงธรรมแก่เศรษฐีแสดงธรรมแก่พระราชามหากษัตริย์ จากชาวบ้านหลังเล็กๆบ้านคนจนไปสู่ปราสาทราชวังพระองค์เดินด้วยพระบาทเปล่าๆไม่รู้สึกว่ามีความเหนื่อยไม่รู้สึกว่ามีความลำบากเลย กว่าจะได้ทำมา สอนพุทธสาวกตราบเท่าทุกวันนี้นี้คือสิ่งหนึ่งที่พวกเราทั้งหลายจะต้องจารึกไว้ในหัวจิตหัวใจว่า วันนี้เรามาน้อมรำลึกถึงบุญคุณของพระศาสดาบุญคุณของพระอรหันต์พระอริยสาวกที่ได้ แสดงที่ได้ตรัสรู้ที่ได้สอนสั่งธรรมะมาให้แก่พวกเราแม้แต่พวกพวกเราเองพ่อแม่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของเราเคยทำมาอย่างนี้เกิดขึ้นมาก็เห็นพ่อเห็นแม่พาไปใส่บาตรแล้ว เกิดมาโตขึ้นมาเราก็มีลูกมีหลานพาลูกหลานเข้ามาใส่บาตรนี้คือวัฒนธรรมความงามของชาวพุทธผู้ใจบุญสุนทรทานเพราะฉะนั้นใน วันนี้ เราจึงได้หลายอย่างหนึ่ง ได้การแสดงออกบ่งบอกว่าเป็นผู้รู้จักบุญคุณของพระพุทธเจ้า รู้จักบุญคุณของพระอรหันต์ สอง เป็นส่งเป็นการส่งเสริมสนับสนุนวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของเราชาวไทยในวันพระใหญ่เรียกกันว่าวันอาสาฬหบูชาหรือจะเรียกอาสาฬหบูชาก็ได้อ่านได้สองอย่างญาติโยมหนึ่งอาสาฬหบูชาสองอาสาฬหบูชาคำเดียวกันคือบูชาวันเพ็ญเดือนแปดสอง มีพระอรหันต์เกิดขึ้นคือพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นพระภิกษุองค์แรก สามเป็นวันที่พระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนากันแรกชื่อว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแปลว่าผู้มีจักรคือธรรม ผู้มีจักรคือธรรมอันเป็นไปให้ทั่วแล้วเห็นไหม เมื่อพระพุทธเจ้าแสดงธรรมจักรเสร็จแผ่นดินไหว เทวดาตั้งแต่ชั้นจาตุมมหาราชส่งเสียงเรียกร้องสาธุการแซ่ซ้องสรรเสริญว่า บัดนี้พระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาขึ้นแล้วพวกเราสาธุพวกเราแซ่ซ้องสรรเสริญจากจาตุมมหาราชส่งขึ้นไป ชั้น ยามาส่งขึ้นไปชั้นดาวดึงส์ดาวดึงส์ส่งขึ้นไปยามา เทวดาชั้นยามาส่งขึ้นไปสู่เทวดาชั้นดุสิตเทวดาชั้นดุสิตส่งเสียงขึ้นไปสู่นิมมานรดี เทวดาชั้นนิมมานรดีส่งเสียงขึ้นไปสู่เทวดาชั้นปรนิมมิตวัสตีและจนถึงชั้นพรหม นี่แผ่นดินไหวสะเทือนเทวดา แซ่ซ้องสรรเสริญว่า พระพุทธเจ้าได้ โปรดปัญจวัคคีย์และก็แสดงพระธรรมเทศนาขึ้น มีทั้งเทวดาอินพลอินพรหมยมยักษ์ได้ สาธุแซ่ซ้องสรรเสริญในวันเพ็ญเดือนแปดเมื่อครั้งอดีตกาล วันเพ็ญเดือนแปดนี้เมื่อก่อนยังไม่มี มีแต่วันวิสาขะและวันมาฆะเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่ง สองพันห้าร้อยหนึ่ง เพิ่งมีมาเร็วๆนี้เมื่อก่อนเราจะเห็นวิสาขะเป็นโบราณกาลมามาแต่ก่อนจากนั้นก็เป็นมาฆะวันมาฆะเป็นสมัยของรัชกาลที่สี่ ต่อมาเป็นวันอาสาฬหบูชาในปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่งเพราะฉะนั้น เราจึงมีวันนี้ เราจึงมีวันนี้ ได้เพราะ บุญคุณของพระพุทธเจ้าสรุปความง่ายๆก็คือว่าวันนี้เรามีครบทั้งแก้วสามประการคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์สมดังพระบาลีที่อาตมาภาพได้อัญเชิญมายกขึ้นเป็นอุเทศบทในเบื้องต้นนั้นว่าจรัตภิกขเวจาริกัง พหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะแปลความว่าภิกษุทั้งหลายเธอจงเที่ยวไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุข เพื่ออนุเคราะห์แก่โลกเถิด